Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ในช่วงของวันเสาร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนาะก็เราจะได้เห็นนะครับว่าตลาดเนี่ยมีความลดความร้อนแรงลงมานะครับเจ้าเหรียญที่เคยบวกแรงๆก็จะมีการลบแรงๆนะครับอย่างเช่นเจ้า WIF เนาะแล้วก็เจ้า M นะครับที่บวกกันไป30กว่านะครับก็ติดลบลงมา28นะครับ Raydium นะครับบวก10ลบ10นะครับอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าช่วงนี้นะครับ Bitcoin กำลังพักตัวนะครับก็ถือว่าลดความร้อนแรงแต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับจังหวะนี้อย่างที่เราเคยบอกนะครับเมื่อ3วันที่แล้วเมื่อ2วันที่แล้วแล้วก็เมื่อวานนะว่าใครที่พลาดนะครับก็สามารถไปดูกราฟในส่วนของตัว4ชั่วโมง8ชั่วโมง12ชั่วโมงหรือรอนะครับช่วงจังหวะกลางเดือนเกณฑ์นี้ก็ใกล้ๆเนาะก็คงจะไม่ใช่กลางเดือนวันที่15ไปอะไรประมาณนั้นหรอกก็ราวนี้นะครับหาจังหวะแดงแล้วก็เข้าไปก็ยังได้นะครับอย่าไปซื้อตอนเขียวอะไรแบบนั้นเนาะแต่ก็นะครับเดี๋ยวสักพักก็คงจะเขียวอีกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดมานะครับในส่วนตัววันจันทร์แล้วอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วเราก็เคยพูดถึงเรื่องนี้กันมาก่อนเนื่องจากว่านะครับเขาประกาศให้ 14 ถึง 17 เนาะ เป็นวันการเข้ารหัสลับนะครับที่ 14 ถึง 17 นี้นะก็อาจจะมีอะไรที่ออกมาเซอร์ไพรส์ก็ได้รวมถึงนะครับทางฝั่งอเมริกาก็บอกว่าเดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่มหัศจรรย์นะแต่จะมหัศจรรย์ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ ทีนี้ครับเรามาดูหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ ETF กันบ้างที่จริงแล้วนะครับอันนี้ก็อัปเดตบ่อยเนาะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถใช้ดูแนวโน้มได้ตอนนี้ครับเราสามารถเห็นได้ครับว่าเจ้าตัว IBTB เนี่ย BlackRock เนาะแล้วก็มี Ethereum ETF นะแล้วก็มีพี่ใหญ่นะครับกำลังมีการบวกอยู่ 4% 6% นะครับระดับนี้ Bitcoin มักจะบวกไปนะครับประมาณสัก 10 ประมาณนี้นะครับ Ethereum เนี่ยก็ไปสัก 10 20 30อ่ะถ้าเกิดว่ามาแบบแรงๆนี้ก็น่าจะอยู่ที่ราวสัก 15 อะไรแบบนั้นได้นะครับแต่ตัวเอาคอยเล็กๆนะอ่ะทีนี้ครับสิ่งนี้มันบอกถึงอะไรมันบอกถึงว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเห็นในส่วนตัวกราฟนะครับที่มันแดงๆเหมือนเมื่อกี้ที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ ETF เหล่านี้รวมถึงพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยยังบวกอยู่แสดงว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาอยู่นั่นเองครับอาจจะเป็นไปได้ว่าความแดงนี้อาจจะแดงแค่ชั่วคราวแต่ถ้าเกิดว่าพวกนี้มันแดงแน่นอนครับหลังจากนี้มันจะมีความแดงลงมานะประมาณสักวัน2วันแต่เดี๋ยวอ่ะมันก็จะมีคริปโตมันก็จะแดงตามวันแต่ยังเขียวอยู่นะครับแสดงว่าหลังจากนี้อาจจะมีความเขียวขึ้นเปิดมาในวันจันทร์ก็ได้เมื่อกี้เราพูดถึงในส่วนตัวข่าวดีในโลกของคริปโตนะครับว่าโอเคเดือนนี้มันอาจที่จะมีนะครับอะไรเขียวๆมาเนื่องจากว่า 14-17 เนี่ยคือวันสำคัญเนาะไม่ใช่ 14-17 นะครับ 14-18 นะครับโทษทีนะอันนี้จะเป็นวันสำคัญหรือว่าเป็น Crypto Week เนาะอาจจะมีความเกี่ยวตรงนั้นแล้วก็ทางคุณคริสโตเฟอร์เนี่ยนะครับในส่วนตัวสมาชิกคณะกรรมการของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็กล่าวว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในเดือนนี้นะรวมถึงนะครับในส่วนตัวอเมริกากำลังจะบอกว่านะครับเดือนนี้นะครับจะมีการประกาศสำคัญแล้วก็น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับในส่วนตัวอุตสาหกรรมคริปโตอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Bitcoin Strategic Reserve ไหมนะครับหรือว่ากฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง เพราะนะครับถ้าเกิดว่าเอาตามคำพูดของเขาเลยเนี่ยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายทรัพย์สินดิจิตอลของอเมริกาเขากล่าวว่าสัปดาห์หน้านะครับก็คือตั้งแต่วันจันทร์ไปเนี่ย จะถึงเวลาแล้วนะครับที่จะทำให้อเมริกาเนี่ยกลายเป็นเมืองหลวงของคริปโต พอพูดมาแบบนี้นะครับพอผนวกกับข่าวที่เราได้เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการประกาศอะไรที่มันสำคัญออกมา ซึ่งจังหวะแดงๆแบบนี้อาจจะเป็นจังหวะที่แหมให้เราเก็บแล้วก็รอไปขายตอนเขียวในวันหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยการลงทุนของตัวเองนะครับอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อข่าว เพราะนะครับอย่างที่เราบอกว่าขนาดเราปล่อยให้ข่าวเนี่ยมันนิ่งไป1วันแล้วนะครับมันยังมีวันที่2มาเขายังลบข่าวทิ้งหรือว่าปรับเปลี่ยนแก้ไขได้เลย อันนี้ก็พิจารณาด้วยตัวเองนะ แล้วก็นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญแบบมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของสัปดาห์นี้เลยก็เป็นได้นะครับรองมาจากที่ Bitcoin เนี่ย all time high เนาะ ก็มีข่าวมาจากหลายๆสำนักนะครับรวมถึงนะครับสำนักงานการเงินที่อยู่อาศัยของรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกานะครับก็ออกมาเผยแพร่นะครับข่าวว่าประธานเฟดเจอโรมพาวเวลนะกำลังพิจารณาที่จะทำการลาออกนะครับอันเนี้ยคือน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสื่อหลักที่ออกมาเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่านะสื่อโดนแฮ็กหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่น่านะเพราะว่าถ้าโดนแฮ็กก็คงจะโดนแฮ็กแค่1เจ้านะครับแต่ว่านี่คือ 3-4 เจ้าเลยก็คือในส่วนของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็รวมถึงตัว Wealth Guru Wealth Alert รวมถึงโอ้เยอะแยะมากมายครับเราคงจะได้เห็นกันไปแล้วเรื่องนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงให้มันเฉลยออกมาดีกว่านะครับว่าจริงไหมแต่นะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเราเคยพูดถึงในส่วนตัวการซื้อในส่วนจังหวะข่าวลือเนาะข่าวลือมันต้องมีมูลอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมครับถึงจะมีข่าวลือขึ้นมาได้จะมีควันได้ก็ต้องมีไฟอะไรแบบนี้ถูกไหมพอเราไปซื้อตอนที่จังหวะที่เขานะครับออกไปแล้วหรือยืนยันข่าวแล้วจังหวะนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่แหมได้กำไรน้อยเนาะก็ต้องเป็นจังหวะแดงๆแบบนี้แหละ ทีนี้ผมพาไปที่นะครับเจ้าตัว CME Gap นะครับตัวนี้คืออะไรเนาะอันนี้คือเป็นกราฟของ Ethereum นะผมขอย้อนกลับไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวกราฟนะครับที่คุณเร็กเนี่ยคุณเร็กก็ถือว่าเป็นคนที่ทำนายแม่นแล้วก็ทำกราฟที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากหลายคนคงจะรู้จากสำนักข่าวหลายๆเจ้าเนี่ยจะเอากราฟของเขาเนี่ยไปใช้แล้วก็อ้างอิงชีวิตของเขาเนาะทีนี้ครับเรื่องนี้เขาพูดไว้ตั้งแต่นู่นเลยครับ1มีนาพูดถึงในส่วนของตัวCME Gap นะตัวนี้คือว่า พูดถึง Ethereum เนาะว่ามันอยู่ระหว่างนะครับ 2,900 ถึง 3,350 gap ตรงนี้เพื่อนๆเห็นตรงที่เขาวงถูกไหมคือช่วงจังหวะที่แบบราคามันหายเหมือนกับว่าแบบมันโหวงละกันพูดแบบนี้คงที่จะเข้าใจง่ายกว่าเนาะมันโหวงไปนะอันนี้เป็นแบบระดับวันเลยนะเป็นแบบระดับเดือนเลยนะซึ่งตรงนี้ครับสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเข้ามาทำการปิด gap ตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็จะทำการฟื้นคืนหรือว่าเติม gap นั่นเองคือเติม gap เนาะเติม gap เพื่อให้มันเต็มระดับนั้นแล้วพอเวลาผ่านไปนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นว่า Ethereum มันเขียวขึ้นมาแบบคอยคนคงจะชื่นใจไปแล้วเนาะอันนี้เป็นกราฟแบบระดับเดือนเหมือนกันทีนี้ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของตัวระหว่างนะที่มันกำลังจะเติมในส่วนตัว CME Gap ระดับเดือนเนาะที่ 2,900 ถึง 3,350 เห็นไหมว่าแท่งสีเขียวๆนะครับมันตรงเนี้ยมันเนี่ยก็กำลังขึ้นมาแล้วกำลังจะปิด gap ตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมาปิด gap ตรงนี้ครับปิดช่วงตรงนี้ที่มันหายไปเนี่ยไอราคาจุดนี้นะครับมันจะต้องปิดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะ all time high ขึ้นไปเนาะอ่ะตรงนี้ครับนี่คือ CME Gap ซึ่งเหรียญในหลายตัวที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Solana หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันมักจะต้องกลับมาปิดแบบนี้ แล้วเรื่องนี้ทำไมผมถึงพูดนะครับ ผมจะพาโยงไปที่เจ้าตัว Luna Classic เนาะ Luna Classic ตอนที่ล่มสลายนะครับ จุดตรงนี้มันเกิด gap เนาะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือแม้แต่กระทั่งในส่วนตัวโลกคริปโตนะครับ มันจะมีจุดนี้อยู่คือ CME Gap มันมักนะครับจะเป็นราคาที่จะต้องกลับไปแก้ไข แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่านะครับเหรียญไหนจะแก้ไขได้ก่อน อย่างเช่น ตัวที่แก้ไขได้ก่อนเลยก่อนหน้านี้โลกของคริปโตก็คือ Solana นะครับตอนที่ในส่วนตัวคุณแซมแบ็กแมนฟรีดเนาะนะครับถือ Solana ตอนนั้นโอ้โหคนก็รีบเทออกไปก็เหมือนกับล่มสลายเหมือนลูน่าเลย แต่เขาก็กลับมาได้ แล้วก็ปิด gap ได้ ตอนนี้ครับ Ethereum กำลังเหมือนกัน แต่ว่าใช้ระยะเวลานานกว่าคือแบบนานมากๆเลยเนาะกว่าที่จะเรียกคืนตัวนี้กลับมาได้ก็ต้องดูกันครับว่าปิดปุ๊บ แล้วก็จะไป all time high เลยไหมทีนี้ครับหรือถ้าเกิดว่า Ethereum ปิดแล้วก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งในโลกของคริปโตนะก็คือเจ้าตัว Luna Luna เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนครับคือ 0.03 ดอลลาร์จุดนั้นเองครับเป็น gap แรกเนาะคือประมาณสัก 1 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเชื่อในส่วนของตัวข้อมูล CME Gap พวกนี้นะครับ ก็อาจจะรอลูน่า1บาทได้เนาะแต่ว่ามันมี gap อื่นๆอีกนะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้จากคุณ Rekt Capital นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวคุณ Rekt Luna แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ทีนี้ครับก็ขอพาไปที่ในส่วนของตัวนะครับข้อเสนอการโหวตนะครับสำหรับ stake เจ้าตัว Ustc นะครับของคุณเวกัสเนาะเรื่องนี้เราเคยทำข่าวไปเมื่อนะครับวันที่ 27 มิถุนายนนะครับแต่ว่าตอนนี้มีข้อเสนอขึ้นมาให้นะข้อเสนอนี้นะครับก็คือ 12185 นะครับสำหรับเจ้าตัว stake เจ้าตัว Ustc นะครับสำหรับที่จะเอามานะครับเตรียมเข้าสู่ในส่วนตัวโมดูล 2.0 หรือว่า MM 2.0 นั่นเองครับแล้วการ stake ระบบนี้คืออะไรนะครับมันก็คือการที่ stake เหมือนกับเจ้าตัว Luna นั่นแหละครับเพื่อที่จะเอาในส่วนตัวเหรียญเจ้าตัว Ustc เนี่ยมาลดอุปทานเนาะแล้วก็ช่วยรักษาราคาเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนหรือที่เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยหรือว่า APR พวกนี้เองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่เขาคาดไว้คือจะให้ดอกเบี้ยนะครับ 1.4% ต่อปีเนาะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูน้อยๆหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับในส่วนตัวฝากเงินกับธนาคารหรือว่าฝากประจำแล้วสำหรับเหรียญที่เป็น stable coin หรือเสถียรภาพนะก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแต่เกิดว่ามันสามารถฟื้นคืนได้อนาคตก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วตัวนี้ครับเขาจะเอาเหรียญมาจากไหนครับมันก็จะเอามาจากในส่วนของตัว Zombie Pool อย่างที่คุณเวกัสเขาบอกก็คือว่าโปรเจกต์ที่เคยเลิกทำไปแล้วนะครับเช่นเจ้าตัว C2X ที่มันมีเหรียญค้างอยู่ในนั้นนะครับ15ล้านนะครับ556,832 Ustc นะครับก็นะครับจะทำให้สามารถที่จะนะครับ stake แล้วก็ได้ดอกเบี้ยไปเนี่ยประมาณสัก 2 ปีเลย โดยที่ไม่ต้องการมิ้นเหรียญอะไรแบบนี้แล้วก็ช่วยลดอุปทานด้วย สิ่งนี้ครับก็จะนั่นแหละครับก็คือระบบการ stake เนาะก็คือล็อกเหรียญนะครับลด supply นะครับลดในส่วนของอุปทานออกไปนะครับแล้วก็ทำให้นะครับในส่วนตัว validator เนี่ยมีการทำงานเนาะรวมถึงทำให้มีความแม่นยำในส่วนตัวการประมวลผลอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะแล้วมันสำคัญยังไงนะครับ สิ่งนี้มันสำคัญตรงที่ว่าพอทุกคนอ่านว่าเออแล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ยมา stake ถูกไหม15 ล้านเมื่อกี้นะครับเพื่อที่จะทำการลดอุปทานถูกไหมคือเป้าหมายของเขาคือต้องการอุปทาน ในเมื่อเอากลับมาได้แล้วทำไมไม่เผาทิ้งไปเลยล่ะ อันนี้ก็คือคำถามโตๆนะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะครับ stake ดีครับทุกคนได้ดอกเบี้ยเนาะแต่บางคนบอกว่าถ้าเกิดเป้าหมายคือการอุปทานก็เอามาปุ๊บแล้วก็เผาเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ข้อจำกัดด้วยเนาะอันนี้ก็เลยว่าโอเคนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหรือว่าหนทางหนึ่งนะ แล้วก็นี้นะครับมาจากในส่วนตัวคุณเร็กเกาหลีนะครับชาวเกาหลีของเรานั่นเองครับก็คือว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับในส่วนตัวศาลฎีกาของเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการตัดสินว่านะครับเหรียญที่ออกโดย Terra นะครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนทางการเงิน นอกจากนี้นะครับคำฟ้องร้องของอัยการเนี่ยต่อคุณ ชินฮยุนซอนนะครับอดีต CEO ร่วมกันกับนะครับที่ร่วมก่อตั้งเจ้าตัว Terraform Lab เนี่ยก็ถูกยกเลิกฟ้องออกไปเช่นกันนะครับ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าเกาหลีใต้ตัดสินว่า Terraform Lab เนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับ ถ้าเกิดว่าโดควอนเนี่ยยังอยู่ในเกาหลีใต้นะครับ หมายความว่าเขาเนี่ยจะไม่มีความผิดนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ อุปสรรคที่จะขัดขวางในการนำเจ้าตัว Luna Classic เข้าไปจดทะเบียนนะครับในตลาดหลักทรัพย์ของเกาหลีใต้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งมันก็ถูกกำจัดออกไปนะ ซึ่งหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าตามข่าวลือย้อนกลับไปก่อนนั้นอีกครับว่าเจ้าตัว นักการเมืองของเกาหลีเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาตัวลูน่าเนี่ยกลับไปจดในตลาดหลักทรัพย์ของเกาหลีเนาะแล้วก็นะครับเอามาเป็นเหรียญเหมือนกับว่าเหรียญของเกาหลีอะไรแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าแบบนั้นได้นะครับมันจะทำให้ลูน่ากลับมาที่119ดอลอะไรแบบนั้น ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเกาหลีตัดสินแบบนี้อนาคตอเมริกาก็อาจที่จะตัดสินแบบเดียวกันอะไรแบบนี้เนาะ แต่นะครับสิ่งที่มันแน่นอนคือนะครับการหารือเกี่ยวกับการนำเจ้าตัว Luna Classic เนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของเกาหลีอีกครั้งหนึ่งยังคงดำเนินการอยู่นะไม่ว่าการตัดสินใจนะครับ โดยสมัครใจของตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าการแทรกแซงของรัฐบาลเกาหลีเองเนี่ยที่จะเข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกครับว่าไม่ว่าถ้าเกิดว่าตลาดหลักทรัพย์ไม่ทำรัฐบาลเกาหลีอาจที่จะแทรกแซงแล้วเอาเข้ามาจดเองอะไรแบบนั้น เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ตรงนี้มากกว่าแล้วก็มากที่สุดเนาะอันนี้อาจจะเป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีเรื่องดีๆออกมาหลังจากนี้ก็เป็นได้นะเพราะว่าตอนนี้ข่าวเกาหลีเกี่ยวกับ Luna Classic ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เองครับมันจริงหรือไม่จริงนะครับ ให้จำตอนที่นะครับมีข่าวเกี่ยวกับนะครับ ในส่วนของตัวนักการเมืองของเกาหลีที่ว่าจะเอาเจ้าตัว Luna Classic เข้าไปหารือในรัฐสภาเนาะตอนนั้นไม่มีใครสามารถที่จะหาแหล่งที่มาได้เลย มีการเอาออกมานะครับจากชาวเกาหลีเท่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นภาษาท้องถิ่นหรือว่าข่าวในท้องถิ่นของเขาก็เป็นได้ หรือเฉพาะกลุ่ม เฉพาะนักการเมืองอะไรแบบนี้เนาะตอนนั้นนะครับก็ไม่มีใครหาที่มาได้ก็เลยไม่มีใครเชื่อ ซึ่งอาจจะบอกว่ามันอาจที่จะไม่ใช่ข่าวจริงเนาะแต่สุดท้ายนะครับก็มีการหารือเรื่องนั้นจริง ๆ ซึ่งอันนี้นะครับก็มาจากคุณเร็กที่เป็น คนเกาหลีเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่เกาหลี ก็อาจที่จะเป็นเรื่องจริงก็ได้และเขาก็เป็นผู้อิทธิพลแล้วก็วิเคราะห์กราฟได้แบบแม่นที่สุดเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นคนที่ติดตามข่าวสารรวมถึงคดีความของตัวโดควอนในเกาหลีแล้วก็ที่อื่นด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะรู้ข้อมูลบางสิ่งที่เราอาจไม่รู้ โอเคนะครับเรื่องนั้นจะจริงไม่จริงยังไงนะแต่เรื่องที่จริงก็คือว่าเจ้าตัว Bitcoin Spot ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 953 ล้าน เจ้าอื่นก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ARK นะครับ 23 ล้าน แล้วก็มีในส่วนของตัว VanEck เนี่ย 20 ล้านเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ 1,029 ล้านนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นนะครับระดับพันเนี่ย2วันต่อเนื่องติดต่อกันแล้วตั้งแต่วันที่ 10 แล้วก็มาลากมาที่ 11 เนาะแบบนี้เป็นอะไรที่แม่นะครับนึกถึงตอนที่ ETF มาใหม่ๆเนาะถือว่าเป็นอะไรที่สัญญาณที่ดีนะและต่อนะครับเจ้า Ethereum ETF ด้วยนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 137 ล้านนะครับแล้วก็ Fidelity นะครับ 12 ล้านนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ VanEck เนี่ย 6 ล้าน Grayscale 10 ล้านแล้วก็ 25 ล้านนะครับโดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ 204 ล้านนะครับก็ถือว่า 3 วันแล้วนะ 9 10 11 นะครับที่ไหลเข้ามาเกินหลักร้อยล้านนะครับแบบนี้สัญญาณที่ดีเหมือนกันสำหรับ Ethereum เนาะปกติแล้วเนี่ยไหลเข้ามานะครับหลัก 5 หลักแสนนะครับหลัก 60 หลัก 20 ล้านอะไรแบบนี้นะอ่ะก็ถือว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังทำได้ดีเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ